ไม่เอาอันนี้
อะไร
เซ็ตของมันใช่ไหม
เส้นของเด็ก
เอาของเด็ก
กินได้ข้าวไง
วิดไฟชิมมัน
ไม่ก็จะไปกินมาม่า
เป็นกุ้งมีกุ้ง
นักเก็ต
ไม่เอาไม่เอา
ทอด มีไข่ทอด
อันนี้คืออะไรอันนี้
มันเป็นเซตมันไม่ใช่ของเด็ก
พ่อก็ว่าไป
นี่ก็ได้เทมปุระกุ้งนะ
เอาแม่ก็รู้แม่จะเอาอะไร อันนี้ข้าวกุ้งนี่เหรอ
กุ้ง เออกุ้ง
เออเอาอันนี้ก็ได้ให้แม่
อะไรวะ
อุ้ยมันราคามันเยอะอะ
แม่ของหนูเยอะสุด
มันก็มี ถูกสุด
ของหนูอันเนี้ย
เออ ก็จะชิมไงก็จะชิมเฉย
เออ ก็กิน พ่อเนี่ย
พ่อเขากินอันนี้
เออ
อืม ซาซิมิ เดี๋ยวจะไปกินใน
แม่ก็เอาอันนี้ก็ได้เอามาชิมอะ
เส้นอยู่โรงแรม
หึเป็นอะไร
โรงแรมเส้น
กินกับเบียร์นะ
อันนี้นะ
ไหนอันนี้ก็ได้หนูอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ไม่อยากกินเยอะอันนี้ก็ได้
อืม
เอานี้
จริงเหรอ
ไหนดูนี่
อืม
มันคือของเด็ก
นี่ไงเด็ก
อืมก็เด็กก็เด็ก
อ๋อ
มื้อเด็ก
ไม่เป็นไรก็เด็กก็กินนะบอกกินไม่เยอะ
เอาไหนเอาอันนี้ใช่ไหม ก็อันนี้พ่อก็กินด้วยไงของพ่อมันไม่มีข้าว
ไม่ พ่อก็จะไปกินที่บ้านอยู่
แล้วแต่
เอาอันนี้ก็ได้คนละครึ่งนะ
อะไรวะเนี่ย
อ่านออกว่าล่ะ
จะไปกดซองอันเลย
อ่ะแปลไป
ต้องสีแดงแล้วมั้ง ใช่ไหม
โหลดอยู่
โอเค
น่าจะนี้แหละยืนยัน
ยืนยัน อืม
ส่งคำสั่งซื้อ6,000 เยน
อุความสซื้อใช่ อืม แล้วก็ขึ้นสีแดงเตือนอยู่
อะไรเนี่ยอะไรอีก
ยืนยัน ขึ้นบ่อยจังเลย
ยืนยันแล้วยืนยันอีก
อืม